ชาวราศีกรกฎ กับดาวเกตุย้ายราศี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีกรกฎ มีดาวเกตุเข้าไปเกี่ยวข้องกับภพปุตตะ ซึ่งเป็นภพเกี่ยวกับโชคลาภ ความรัก บุตร บริวาร เล็งกับดาวราหูในภพลาภะ จะส่งผลดีกับชาวราศีกรกฎ ในเรื่องของการมีโชคลาภทางการเสี่ยง การมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน การมีโชคลาภก้อนใหญ่ การมีโชคลาภทางไกล การมีโชคจากคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอิทธิพล การคบค้าสมาคม กับคนต่างถิ่นต่างแดน การมีความรักทางไกล การมีความรักกับคนต่างชาติ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น ในเรื่องที่ต้องระมัดระวัง คือการมีปัญหาในเรื่องของความรัก เรื่องบุตร เรื่องบริวาร เรื่องสัตว์เลี้ยง การมีปัญหาจากการคบค้าสมาคม การมีปัญหาจากการคบเพื่อน การเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอิทธิพล การขาดทุนจากการเก็งกำไร หรือการหวังผลที่มากเกินไป และให้ระมัดระวัง มิตรสหายจะนำความยุ่งยากเดือดร้อนมาให้